การทำจิตให้อยู่กับกายต้องใช้เวลานานไหมครับก็แล้วแต่อินทรีย์บารมี ใส่บาตรพระมาควรยืนไหว้หรือนั่งไหว้คะ ก็ได้หมดอ่ะแต่ยืนก็ได้ คนขวางธรรมเขาเห็น โทษโอ้ยมันไม่เห็นหรอกคนขวางธรรมถ้ามันเห็นโทษมันจะมาขวางทำไมล่ะ มันไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป มันไม่มีความศรัทธามันไม่มีความเชื่อมันก็เกรียนไปเรื่อยแหละมันไม่รู้หรอกมันคิดว่าจบไงตายแล้วศูนย์ไง มันจะทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ได้มันจะปั่นป่วนชาวบ้านแค่ไหนก็ได้เพราะมันไม่เห็นโทษในการข้างหน้าไงเดี๋ยววันหนึ่งมันเห็นมันก็จะรู้ตัวเองแหละ แต่กว่าจะเห็นก็อะไรนู่นน่ะประตักปักเข้ากระดูกดำแล้วไม่ทันแล้วกลับตัวกลับใจไม่ทัน มันยังไม่เห็นโทษไงมันยังไม่เจอ การฆ่าสัตว์มาทำบุญต่างๆได้ทั้งบาปและบุญจริงไหมครับ กลับกันถ้าเราซื้อเนื้อสัตว์นั้นมาทำบุญแทนจะได้บุญ ถ้าฆ่าสัตว์ไปทำบุญนะไม่ได้บุญนะจะได้นรกแทน แต่ถ้าเราไปเอาสัตว์เดรัจฉานที่มันตายแล้วมาทำเนี่ยไม่ผิด พุทโธทั้งวันไม่ว่าจะนั่งเดินเดินดีไหมดีสิ เริ่มศึกษาธรรมจากหนังสืออะไรดีครับพุทธวจนะไง ตำราที่อาจารย์ศึกษามีขายไหมมี พิมพ์เข้าไปใน Google อ่ะเดี๋ยวก็เจอหนังสือพุทธวจนะนะมีหมดแหละ ผมนั่งสมาธิแล้วรู้สึกหงุดหงิดง่ายต้องแก้ตรงไหนครับ มันเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ห้านะอย่าไปหงุดหงิดมันเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ ตัวกุกุจจะเนี่ยมันคือตัวรำคาญมันฟุ้งซ่านแล้วมันก็รำคาญอย่าไปรำคาญมันก็มีสติรู้มันไปแล้วก็ทิ้งมันไป เอาสติกลับไปตั้งไว้ที่ลมหายใจเหมือนเดิมอย่าไปคิดมัน ท่านเทศถูกไหมคะใครอะเทศถูก ใคร คำว่าสามโบสถ์ ที่ว่าไม่ดีไม่รู้อ่ะอันนี้เขาไปแต่งกันเองไม่รู้ความหมายมันก็มันหมายความว่าอะไร นิรบาลจะเป็นเทวดาหรือเปล่าครับไม่ดิ ทำหน้าที่อยู่ในนรกนุ่น เป็นทุกขติเหมือนกัน พยายามนั่งสมาธิแล้วคิดฟุ้งซ่านทำอย่างไรดีคะเอาสติกลับไปตั้งไว้ที่ลมหายใจดิอย่าไปคิด อย่าไปสนใจมันเอาสติกลับมาตั้งไว้ที่ลมหายใจ บังคับมันไว้ตรงนั้นอย่าให้มันหลุด ฝึกไปเรื่อยๆมันจะคิดอยู่แล้วอาการปกติการคิดเป็นเรื่องปกติมันไม่มีทางที่จะไม่คิด หน้าที่เราคือหาอารมณ์อื่นไปชดเชยให้มันอารมณ์ของกุศลไปชดเชย คืออารมณ์ของกุศลก็ชดเชยเช่นอะไรเช่นการเอากลับไปรู้ลมหายใจเช่นเอากลับไปรู้อยู่กับพุทโธ อย่างนี้ก็ได้เช่นเอาไปรู้อยู่กับการใคร่ครวญตามธรรมเพราะยังไงไม่มีทางที่จะไม่คิดยังไงมันก็คิด หน้าที่เราคือเปลี่ยนอารมณ์หาอารมณ์อื่นไปชดเชย พูดหยาบบาปไหมก็ไม่สำรวมในสัมมาวาจา นอนแล้วปวดคอแก้ยังไงครับไปหาแพทย์แผนโบราณดูนวดคอดู ตามเหตุตามปัจจัย ปวดคอมันจะถามอาจารย์อยู่นะ ชายสามบทคืออะไรไม่รู้ ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์อ่ะ